สวัสดีค่ะ พี่น้องทั่วโลกแล้วก็ทั่วประเทศเนาะค่ะเนาะสาวอีสานมีหยังมากินโชว์มื้อนี้สาวอีสานมีบักม่วงหาวมะนาวโฮจ้ะสนับสนุนโดยคุณแม่จ้า คุณแม่ฝากมาให้แต่บ้านเนาะอีแม่ฝากมาให้ มาเป็นสวนมาเป็นใบมา ทั้งสวนทั้ง <laughs> หยังเลยจ้ามามื้อนี้หลายคัก ฝากมา อ้าวเฮามากินคำแรกกันเลยเนาะ อืม ตำแล้ว ผู้ใดบ่อยากแก่กะ กินบักม่วงหาวมะนาวโฮเด้อจ้า ต้านโรคมะเร็ง เป็นยาจ้ะ อืม ไผนอนบ่หลับ ก็กิน ประมาณ ห้าหกหน่วย แล้วก็สินอนหลับดีจ้ะ สั่นสิชื่อว่าบักม่วงหาว <laughs> อีหลีจ้ะเว้าเรื่องจริง ไผนอนบ่หลับนี่ กินนี่ นอนหลับดีคักจ้ะ สาวอีสานลองแล้ว อืม ตำถึงในมันมันจะออกขมๆหน่อยหนึ่งจ้ะ แต่ก็แซ่บ อืม ตำใส่น้ำปลาร้า ปลาแดกเนาะ ใส่ผงนัวแล้วก็ น้ำตาล น้ำปลาแค่นั้นล่ะจ้ะแซ่บเลย อืม ส้ม ส้มแซ่บเป็นยาจ้ะ กินได้ก็ดีเนาะ อืม อืม แม่นนอนบ่ค่อยหลับอยู่ นอนหลับแท้ อืม เป็นยาระบายพร้อมจ้ะ มันส้มเนาะ มีวิตามินซีพร้อม อืม เดี๋ยวจะแบบหน่วย ว้า สวงเลยจ้ะ เอา ให้คำหนึ่ง อืม โอ้ย พ่ออีแม่เอ้ย เปรี้ยว กินในมันน้ำมันสิออกขมๆหน่อยนึงจ้ะ มันสิมียาเด้แล้วมันสิมียาง มันสิมียางพร้อม ยางมัน เห็นปะ ยางมัน มื้อนี้สาวอีสานก็ต้องขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ สาวอีสานหน่อยเด้อ มื้อนี้สาวอีสานต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เผ็ด